น้ำมันเครื่องโฟตอน
คันนี้ในรุ่น Lady ครับ
กองดาต้าเทค
Ford สองจุดสอง ครับ
อูช่างหัว
คันนี้เป็นออโต้ครับ
แลมเพจแล้วก็ E ของ Ford Mazda สองจุดสอง Drag Party กับครั้ง มาครับมา ลุยครับ โอ้โหไปดีเฮ้ย
สองสี่แปดสามครับ
โอ้โหเดินดีว่ะ
อยู่ในรุ่นของสองจุดสอง Lady ครับ
เอาเรื่องครับ โอ้โห สิบห้าจุดแปดห้าศูนย์โอ้โหเฮ้ยไปดีเว้ย
สิบห้า แปดห้าศูนย์สองสี่แปดสามร้อยสี่สิบสอง
ช้าๆครับช้าๆครับเบาๆพร้อมแล้วลุยครับ ไปได้เลยไปได้เลยครับไปได้เลย โอ้ย สองไปห้า
ใส่เกียร์ผิด เป็นไรครับดูมาด้าอะไรครับแท็กบี
แม่ เกียร์สองปั๊บไปเกียร์ห้าแล้วครับแล้วจุดเดียวยาวฟันท่วมเลย
บีสิบแปดสองหกสามสิบแปดสองหกแปด
นี้เป็นรุ่น lady ครับ บอกผัวว่าขอกุญแจหน่อยจะมาแข่งโอ้โห ดูหนุ่มๆดู อ่า เป็นไงโอ้โหมาจอดมือเกียร์ เฮ้ยไปดีเว้ยเดินดีด้วย
อ้าวใส่ผิด
เท่าไหร่ครับ สิบเก้าจุดแปดเจ็ดห้า
นี่เป็น Ford Raptor ครับในรุ่นของ Lady ครับ
เดิมๆครับคันนี้ไม่ได้ modify ใดๆทั้งสิ้น เนาะ โอ้ผมว่าสิบห้าศูนย์เก้า สิบสี่เก้า
เดี๋ยวมาดู run นี้ของ Raptor ครับเป็น run ที่สามของวันนี้นะครับ
อันนี้เป็นรถเทสได
run แรกทำไว้สิบห้าศูนย์ครับ
โอ้โห
run ที่สองสิบห้าหนึ่งครับซ้อนคนซ้อนมีคนขึ้นด้วยอันนี้ run ที่สาม
สิบห้าศูนย์อ่ะ สิบห้าศูนย์อ่ะสิบห้าศูนย์เก้า ดูเสียงด้วย เฮ้ยสิบสี่เก้าเก้าด้วยเฮ้ยหกสิบสองบาทด้วย สิบสี่เก้าเก้าไป เฮ้ยสิบสี่เก้าเก้าแน่วะดูดิ สิบสี่จุดแปดโอ้โหแรงอ่ะโอ้โห เออสิบสี่แปดด้วยสิบสี่แปดสองสี่ครับนี่ครับนวัตกรรมใหม่ครับกับฟอร์ด ดีนะครับ